จังให้มันอยู่
จักเลย
จากมักนั่งแบบนี้บ่เอาเตียงมาพี่อันหนึง มันเบิดยามผลนะ
เตียง
พอได้นั่งเตียงต้น
ไปเอาไม่เตียง
ไผเอาไป
อยู่เพิ่นแล้ว
ผัวเจ้าเอาไปกับไผ
ไปก็
เป็นยังอะนะ
อ่า
เป็นยังอะนะฮะเป็นยังอะนะบ่ฮะหงุดหงิดอารมณ์บ่จอยบุญมีบอก
อารมณ์บ่ดี
อารมณ์บ่ดีบ่
อืม
อืม
เป็นได้อย่างอารมณ์บ่ดีนะ
เด้มาเจ้ามาเด้อเจ้าว่าผัวเจ้ามาไปจัง
นี่จ้ะ
เด้มามาเด้มันบ่ได้ไปบ่มัน
มันนี่บ่มีสัญญาณดอกหลายๆสัญญาณบ่ให้
<coughs> สัญญาณบ่แห้งบ่มื้อนี้น่ะ
มันมันเบิ่งบ่ได้
เออบ่จ้อยเอาโทรศัพท์ให้เบิ่งโดยจากเบิ่งบ่
เออ
ยังบ่
โอ้ย
มันบ่มีสัญญาณเลยมันนี่ลมพัดนี่
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะแม่แม่ FC อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องอ่าที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของ Bao Wiangไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะอ่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วพี่น้องไอ้ลมออกแล้วเนาะหัวลมออกแล้วพี่น้องไอ้เนาะลมอู่อู่อยู่พี่น้องผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ไล่คอมเมนต์กันเข้ามาอีกเนาะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดอย Bao Wiang ไทยถ่ายอยู่เฮือนโดดบ่มีฮอดคอมเมนต์พี่น้องเลยมันมาหาทางน้องดอยโดดคือว่าแม่แม่ FC ก็หลายแน่เนาะมีคอมเมนต์คอมหยังเข้ามาแน่เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี้ปั้นเข้าก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันได้พี่น้องทางน้องบุญเพ็งลูกนางดอยก็ไล่เลี้ยงแบะกับเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังไล่แบะมาทางบ้านทางเฮือนของนางดอยมาเจอทางบ่าวลาว กับชาวไร่พี่น้องไงเนาะเพิ่นมาฮอดแต่เช้าอดีมื้อนี่อ๋อพวกนะไปเลี้ยงแบ่ได้ส่งให้น้องเพิ่นเนาะนางบุญเพ็งถ้าว่าเราได้เด่นกับอ่าทางลูกสร้างนี่เราก็สิอันเด่นเราสิบ่ค่อยอ่าเข้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านะเด็กน้อยตามภาษาเด็กน้อยเด็กน้อยบ่มีหมู่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยลมแฮงอะดิอ่าลมแฮงอะดิเนาะ บ่ป้าเลยถงอองเพิ่นกะเฮ้อเป็นหยังคือหากนะฮะ ฮะ เป็นหยังอะนะพอคุณเพลงสบายดีป้าลุงก่อนไว้ ไว้ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อนไว้ คือเป็นหยังคือหากนะฮะ เป็นหยังคือหากหยุดหยุดหยุดสบายดีไหมก่อนนะสบายดีไหมก่อน เอาเอาแล้วบ่อยากเข้ากล้องนะบัดนี้เอาเอาหัวทิ่มไปบัดนี้โมเมนต์โมเมนต์พ่อใหญ่เกิ้งสอนบ่บ่อยากเข้ากล้องนี่ <laughs> โอ้ยตาย
มามา
แต่ว่าเห็นอะไร
แต่เกิ่งไปทางไหนสามมื้อนี่ไปเกี่ยวเขาวเออ เกี่ยวข้าวอีกแล้วผู้
ตามตัวเนี้ยอยู่เนาะช่วงนี้
ตามตัวยากเนาะช่วงนี้เนาะนั่งดอยยังเว้าอยู่ว่าคอยสิพังเบิ้งว่าสิได้จักสอบเด้เพิ่นว่าข้าวปัวเพิ่น
เออ
ว่านั่งดอย
หวังอีก
หวังว่าจะได้ข้าวน้ำปัวอีก
โยไปเห็นเวียกก็ต้องอยากวังแล้วเนาะ
<laughs>
แม่นบ่น้องลอย
ฮอดบ่สิบสอบ
จักแล้ว
เอาบ่พอบ่สิบสอบนั่งดีๆมันก็ให้ ว่านั่งปานนั่นคุณนายหลาย
คุณนายลอยวะ
บ่เห็นว่าเขาเอิ้นคุณนายลอย
เนาะจะหมอบสอบค่าจบเจือกวะ
เจลอย
เจลอยแล้ว
ลอย จะเป็นเจบ่ลอย
ตอนอยู่เฮือนหลังน่ะคือบ่ได้นั่งแนวนี้
อะ นี่ไปเนี่ย
หรือว่านั่งท่าได้ท่านั่นอยู่เฮือนหลังน่ะ
เจ้าบ่พาเราเห็นขังกัน เราเห็นเองนะบ่
เฮ็ดเอง
เออ
แต่ว่าเฮ็ดกับเสี่ยวบ่จัก
อืม
เฮ็ดผู้เดียวโอ้ย
เสี่ยวบ่ได้มาซอยบ่
บ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ตกใจ
เจ้า
อย่าตกใจบ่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 
บุญมีบุญมี
โอ
ส้งสัยอันมื้อน่ะจะบอกให้เก็บสังกะสีเลยสงสัยเราไปบอกอีกแบบหนึ่งบอกเอาตามให้แอบอยู่
แพ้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  แพ้แพ้ โอ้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 ฮะตาตา
อืม
มันตกใจแล้วมันสิโดดนั่นหุบลงได้นี่
ตาตาตา
จักแล้วจักว่าเราเฮ็ดกับพื้นมาจักนั่งดอยบ่บ่เข้าบ่จักไปจักใช้อยู่เฮือนคุมื้อนั่นตินั่งดอย
อืม
บ่บ่อยากเชื่อผลงานเก่งอยู่บ่
เฮ็ดผู้เดียว
เพราะเวลาบอกบ่เฮ็ดว่าเนาะ
บ่อยากเชื่ออยู่ว่าผลงานเธอสิขนาดนี้บ่
ว่า
อ่า
เออเวเวลาเราบอกบ่เฮ็ดคันบอกให้เฮ็ดอันอัดประตูหัวคันไดนี่ยังบ่เฮ็ดบ่
บ่มีไม้
เวลาทักบอกแล้วไม่ทำ
ไม่ไม่ไผก็ได้อยู่เอาเฮ็ดอัน
เราแบบ เราบ่อยากเฮ็ดออกสื่อนะ เราอยากเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบเงียบๆบ่
เงียบบ่อยากเฮ็ดออกสื่อ
อ๋อ เพิ่นแก้ให้แล้วบ่จังซี่ตัวนี้คือบ่ดังบัด
แก่แล้ว
เออ
แก้แล้วนางลอยว่าแก้
เออแก้เรียบร้อย
ประตูน่ะ
ประตูก็แก้เรียบร้อย
ประตูก็น่าสิแก้แล้วมันจังสูงขนาด
เนาะคือสิยังสูงอยู่เนาะ
แก่แล้วบางแน่นี่จังว่าไปปลูกปลูกลงตักตักไปแกะลง
บ่ได้แก้หรอกประตูน่ะ
ตัวนั้นนั่นตัวนั้นยังต่ำตัวนั้น
นี่ก็จะถากแกงนะลง
บ่
อ้าวถากแกงลงนี่แหละนี่คือเบิ่งกว่า
เออ
วิธีแกะเขาเจ้า
<laughs>
อะไรนะ
มาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่ชุมเจ้าน่ะ
สิบโมง
เออ มาบ่ทันช้ำหัวหน้าเพิ่นกะ
โอ้ยสิเห็นหยังนี่ขนาดโทรบอกบ่แห้งเลยแล้วพังเวิงว่าสิมาบ่ตอนเที่ยง
อ๋อ เจ้าโทรบอกอีกมื้อนี้นะ
ตัวบอกเขาอยู่ว่าสิมาต้นเที่ยง
โทรบอกแต่วาน
อ๋อ
อืมนี่
หากระตื่นนอนได้นี่เนาะ
เลย
คือเงียบแท้นางโดย
ไป
นอนไวตื่นไวเลย
เจ้าน่ะ คือเงียบแท้คือบ่มีเสียงมันข่อยได้ยินข่าวว่าเจ้าได้ขนมลายข่อยสิมาขอแบ่งในมื้อนี้น่ะ
เอาบ่เห็นบ่ถิ่มสะถิ่มใส่แถวนี้นะ
บ่
กินแล้วถิ่มไปนำ
บ่ บ่นางโดย
ไป
ข่อยว่าสิมาแบ่งขนมน้ำเจ้า เจ้าสิว่าเจ้าสิแบ่งให้อยู่บ่
เอาแล้วบา
ฮะ คือว่าได้ขนมลายเป็นแก๊สว่ะ
แบ่งอยู่บ่
แบ่งอยู่บ่
ลืมเบิ่งเอาเอาไปเสกมาเบิ่ง
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
บ่มีสัญญาณตอบนะครับ
โอ้เต้ยอย่างว่าไทยอีก <laughs> โอ้
ผัวก็ยังโทรมายังเว้าไทยอยู่เลย
เนี่ย
บ่
เอ้ย
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
คันนั้น
บ่ธรรมดาบ่
บ่คันนางร้อยแบ่ง Bao Wiang นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วนางร้อยนี่
เนาะ
ขนาดบ่าวลาวขอกินห่อหนึ่งยังบ่ได้แล้ว Bao Wiang เอ้ยไปแบ่งบ่าวเวียงกัน
โอ้ บ่
ผู้ซื้อมาให้บ่
เออแสดงว่า Bao Wiang กับพิเศษ
เนาะ
สำหรับนางร้อยหลายเติบเนี่ยแซ่
บ่แม่นบ่เจ้าบ่ให้เพิ่นกินจักห่อบ่
กินกี่กินเลย
แม่นบ่เฮ็ดจังที่เว้าชื่อจักกันนี่
ผมยังหัวจะแซวเสือ
ข้อยว่าเบิ่งบ่จ๋อย
มาวันนี้คือ
จังแล้วครับบ่าวจ่อย
บ่จ้อยเจ้าสิแบ่งให้เราบ่
ถามหาแต่บ่าวจ่อย
เออแต่ว่าแบ่งได้ไปจักวานนี่เพิ่นมาผู้เดียวเนาะ
แบ่งหยัง
ไป
เจ้าแบ่งให้บ่จ้อยบ่เรามาผู้เดียววาน
บ่
น้องลอย
สบายดีบ่จอยบ่เวียง
เอ้าข่อยเข้ามาก็แต่หึงหากันสบายดีสิจบคลิปเลย
เด้บ่าวจ่อยมาแล้วมีหยังก็ถามอย่างนี้
เออ
สิเว้าหยังกับบ่าวจ่อยเว้าได้มั้ยนางว่า
บ่ได้เว้าหยัง
อ่าเดี๋ยวมาเห็นหน้าบ่มีคำเว้า
น้องลอย
ไปเที่ยวข้าวรถไฟ
ยังไม่เกี่ยวเขา
ไปเที่ยวข้าวแต่เช้าพู้นมันเว้าแล้วบ่ลาวมาแล้ว บอกได้เด้อข้อยมาตอนเที่ยง
ได้ถือโทรศัพท์ไปอยู่บ่
บ่ได้ถือโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เรือน
อืม
บอกมาเด้อข่อยมาตอนเที่ยง
บ่ได้มาตอนเที่ยงนะ
ผัวข้อย
ผัว
อืม
เที่ยงของเราสามโมงแรงยังไม่ได้
จักแหล้ว
พอดีสิให้เจ้าไปตาม
เที่ยงของผัวเจ้านะสามโมงแล้วสี่โมง
ใช่นางร้อยได้ไปตามผัว
อยู่หน้าไตพุ่น
ใต้ใช้
ไกลบ่
โอ้ยไกลฮัดไกล
บ่แม่นหน้านี่บ่
บ่แล้วหน้าลบนี่บ่ได้เจียว มันบ่ได้สุก
เกี่ยวใช้หน้าใช้หน้าผู้
ไปเจียวหน้าใต้พุ่นหน้าใต้
เดินหน้าคุณ
ใช้นาไตผู้นาไต
แม่
อันนี้นาลุก
แม่
ใช้นาโนนน่ะ
เพื่อคำว่าว่าไกลนะเพื่อเรามาน่ะรอบบ่ายไผสิอยู่
บ่ได้บายมันเว้าแล้ว ตอนเพล
อืม
ตอนเพล
เอ็นเลยเล่น
โอเคแล้วขึ้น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 อย่างมาหอดไป
มาถึงว่าตอนเพลนน่ะตอนสามโมงตอนมาตอนตอนมามาตอนแรงอ่ะเออตอนเช้า
ตามมือแล้วเนาะ
โจนูบเจอหน่วยนูบเจอ
นางลอย
นูบเจอ
จะฟังเด้อว่าลาวสิเว้าเด้อ
ไม่ยัง
จะบอกบ่าวจอยกับ Bao Wiang ได้ไหม
บอกเรื่องหยังน้องหลอยเนี่ยนี่นะ
เจ้าอยากได้อิหยัง
จักแล้วเขาได้บ่ฮู้ได้
เจ้าอยากได้อิหยังเจ้าก็บอกได้ไหมบ่าวจอย
เอ้า
Bao Wiang มาบอกแต่บ่าวลาวแท้บอกได้ไหม
บ่ฮู้เนาะอย่าเว้าหยังน้องหลอยนี่นะ
น่ะบอกได้ไหมบอกดูฮะ
น้องหลอยบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้ซ้ำว่า
ตั้งตั้ง
งานเราบ่ฮู้ช้ำเราฮู้แต่น้ำบ่าวลาวคนเดียว
บ่ฮู้ซ้ำ บ่ฮู้ซ้ำบัดนี้เนาะ
ใช่มาบอกแต่บ่าวลาวบาทนี่
อืม
บ่จะมีหยังอยากบอกเอาจะมีหยังอยากบอกเว้าอยู่
มื้อเช้านี้ข้อย อยากได้ได้
อยากได้อะไร
ได้เด้อ
ไรเด้อในไหนได้น้ำในไหนมันบ่มีไฟฟ้าที่อยากได้อะไร
ได้น้ำ
เออ
อยากได้ไพ่นี่อยากได้ได้นี่
อยากได้อะไรแน่อยากได้ไฟแน่
ดู
เอาแล้วสิมีเงินเสียค่าไฟอยู่บ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยไปหาแล้วเอ้ย
ไปหาหยังอ่ะนะ
ให้ผัวแล้วไปหา
ให้ผัวไปหา
โล
โอ้ย
สิข้าวทานนี่
ฮะ
เสียข้าวทาน
เอาทานได้ไหนขนาดตัดก็แต่เหิงยังบ่เมียนอยู่อันงาไม้ฉลอกฉลามนี่ข่อยเบิ่ง
ยังคือเก่า
บ่ว่าจะมีเงินซื้อน้ำมันบัดว่าไปซื้อเบียร์บันเพลงเว้ามื้อน่ะกินเบียร์กินเหล้าว่ะมื้อน่ะ
อยู่ไส ข้อยเว้า
เอ้ามันเพลงเว้ามื้อนั้นเด้
ข้อยบ่ฮู้เด้อตอนนั้น
เจ้าก็เว้าคือกันบ่แม่นบ่ว่าไป
ไอ้ข้อยบ่ได้เว้าอะไร
มื้อซื้อ มื้อซื้อธงให้ลูกมื้อน่ะ มันบ่ได้กินเหล้ามันกินเบียร์ว่ะแม่นบ่
บ่ได้กินน้ำเบียร์
นางดอยเอ้ยเฮ็ดอันนี้เมียนอันนี้ให้เห็นก้อนนี่เมียนไม้เมียนตอกที่ตัดนี่นี่ตัดก็แต่เหิงยังบ่เมียน
คือบ่แม่นน้องลอยเฮ็ดไปอย่างนั้นน่ะ
ถูกจับมือเขา
บาดบาดว่าอยากยืมเงินซื้อน้ำมันบาดค่อยสิบาดค่อยว่าค่อยสิซื้อน้ำมันให้บัดบ่เอาบัดบัดอยากได้เงิน
เตอ เด้อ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 
ค่อยก็งงคือกันได้อันนี้แกแม่นบ่
ลูกก็บ่อยู่แล้ว
เจ้าไปเฮ็ดมันเนาะ
บ่ได้ยินซ้ำ
เออบ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เข้าใจอีกหาเว้าน่ะคำบ่แม่นผัวเรามื้อนั้นก็คือว่าเพิ่นอยากยืมเงินนำ Bao Wiang ว่าจะไปซื้อน้ำมัน Bao Wiang ว่าสิซื้อน้ำมันให้บัด
น้องลอยกินข้าวกับหยังน้องลอย
มาบ่เอาว่ะ
กินข้าวกับปลาปลาแต่บ่าวลาวซื้อให้
ยังบ่หมดอยู่ติ
หมดเลยเด้อนี่อืม
น้องลอยปะปั๊มปะเปอ
โอ้ไฟฟ้านี่ก็ถือว่า
แล้ว
แพงเติบเลยแถวนี้นะตามเบิ่ง
อืม อืม
น้องบุญพี่ยังเฮ็ดเจ้านั่น
เกือบ20,000พุ่นไปจักเนาะ
ฮะ
เออ ประมาณนั้นนะ
ยังเฮ็ดเจ้าน่ะ
เกือบ20,000พุ่นนะ
มีแต่
หืม
ตามเบิ่งสร้างโงดนี่แหละว่าดึงนำเขามาใส่ต่อได้บ่
ยังเฮ็ดเจ้าน่ะฮะ
เขาเอาไฟมาแต่ไสสร้างนั่งเลย
ใช่ใช่ อ้าโธ
มันบ่ได้อยากให้ด่ม
บ่ลอย สร้างหน้าไฟแต่ไสมาใส่
จักแล้วซื้อเอาแล้วมา
เพิ่นดึงมาแต่ไส
เชื่อเอา
อ้าวเพิ่นบ่ได้ได้ภายนำนี่บ่
คือเห็นนั่น
จกจกเอ้ยจกจก
เราต่อมาไฟสายเดียวนะน่ะสายขาว
จกจกเอ้ย
โอ
จกจก
้
แล้วเราดึงมาทางไหน
จกจกเอ้ยจกจก
ว่าที่เราดึงจากหลักใหญ่ลงมา
จกจกเอ้ยจกจก
บ่แม่นดอกต้องเพื่อนญาติพี่น้องเพิ่น
จกจกเอ้ย จกจก
เราดึงมาจากทางไหน
เจ้าร้องเพลงมานะ
หมอ
ยังฉัน
หมดเพลง
นี่
ขึ้นนั่งนะแม่ขึ้นนั่งนะแม่สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุงนะแม่
เคยดูก่อน
น้องเพลง
โอเค
เพลงเอ้ย โดย
อืม
ใช้ทางนี้คือบ่เห็นฉัน
ถ้าไปลิบไปลูก
เด้อบัดทางนี้บอกว่าสบายดี
มามามาขึ้นมาขึ้นมานั่งดีๆ
ขึ้นนั่งจับดีเนาะ
อันนี้เลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเด้อขนมน่ะเจ้ากินกินสายเด้อนางเพิ่นเพลงเด้อ นี่
เฮ้ย
พื้นเตียงนี่ก็มีนี่ขนมเจ้า
เฮ้ย
กินกันอะไรเอ้ยรำมื้อเช้านี่ทิ่มเลยเลย
เออบอก อืมมันเบิดแล้วบาลาวบ่ได้มีเขามาให้เด้อบาดนี้ยินบอก
ทิ่มอย่างหันเลย
เจ้าต้องประหยัดกินเด้อกินก็บ่ให้กินไอ้ปะไปนั่นน่ะได้เอาไปกินเทื่อละน้อย
ไผสิเอาไปลายเนาะ
ว้า
เอาหาวนอนนะบัดนี้
น้องลอยคืออย่างนั้น
บ่ได้นอนบ่เมื่อคืน
ไม่ได้นอน
โอ
เป็นยังไง้ หัวกอมบ่
หมอ
มื้อนี้วันศีลเด้มื้อนี้ถามน้องดอยจะดีได้บ่จ้อยเอ้ยจักหน่อยแล้วมือให้เบิ่งนี่พอแฮงวันศีลครับ
สิเป็นหยังวันชินนั่นบ่
ฮะบ่เป็นหยังบ่
ไปกินยาแล้ว
กินยาแล้วบ่เป็นหยังบ่เอาอยู่บ่
กินยาระงับแล้วนอนเดี๋ยวตาบุญมีไหนเอาแล้ว
กินยาระงับแล้ว
สิเป็นหยังบุญมีหืมหืม
เอาอยู่แล้ววะมันชินกับบ่ย้านแล้ววะ
มันบ่อยู่
จะกินจักเม็ดเลย
เม็ดหนึง
ก็ไปกินช่องโลด
โอ้ย
จักหน่อยเราซอกแล้วว่ะจ้อยเอ้ย
ยันตาย
ฮะ
แหมเรากินหลายซอกแล้ว
ยันตาย
บ่สิกินยาน่ะเขาให้กินมื้อละเม็ด
เขาให้กินเมื่อละสองได
กินมื้อละเม็ดก็พอ
มื้อละมีเด้อจ้อยจักหน่อยเรากินเราซอกแฮงนักกว่าเราซอกว่าหมู่อีกนะฮะ
เขาให้กินมื้อละเม็ดยามมื้อแลงก่อนนอนเท่านั้น
อ่
เด็
เธอแบบมากินยามมื้อเช้า
า
แม่นมันเลยอยากนอนบัดนี้ยามันแบบว่ามันกล่อมประสาทนะยา
อืม พังแน่น้องดอยเพิ่นบอกนะเพิ่นให้กินยามมื้อแลงตอนสินอน
ตอนสินอนมันเป็นยากล่อมประสาท กินแล้วมันก็อยากเฮ็ดให้นอน
เจ้าไปกินยามเช้าแล้วโยอ่าแฮงหมูหน้าเขาหมูหน้าเขาระวังนะไป
ก็ปั๊มเฟ้อๆบัดนี้มันอยากนอนเด้
ไป ไปติ่มลูกลงเตียงนี่ไว้เฮงได้อันนี้
อ่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เจ้าก็บอกให้ผัวเอาลูกซอย
จ้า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 
มาต้องไร
จ้าจ้าเอามาเชื่อเขา
เกี่ยวยังไป
เจียวข้าวไม่ให้เขากิน
อ้าวเกี่ยวแล้วมีกินบ่
เจียวข้าวลุงๆมัน
บ่มีข้าวกิน
มีแล้วกิน
คือว่าบ่ลาวซื้อมาให้มื้อซืนน่ะ
อืม
ได้ทั้งขนมได้ทั้งข้าว
ขนมก็ได้ข้าวก็ได้
อ๋อคำว่าคำว่าอันบ่ลาวบ่อยู่นี่ Bao Wiang ถามแล้วสิว่าว่าบ่มีเด้นแล้วสิว่าสิตัวได้นังดอย
แม่นบ่จะตัวบ่
บ่ได้ตัวได้
เออ
เออ
เอา
ยันตัวได้
ได้อีหลีบ่ได้ตัวตัวอีหยัง
ได้ก็ว่าได้มีบ่มี
ไล่บ่เออ
อืม เอาอะไรทั่วตาคนเพิ่ง
ตัวบ่ได้แล้วมันมีหลักฐานอยู่ว่าเราอยู่นี่วะเราบ่ได้ฮู้ซ้ำว่าเราเบิ่งคลิปบ่เบิ่งคลิปมาเราบ่จัก
บ่ได้ อืมกินแล้วออกมาอืมปุโตปุโตปุโต
น้องเพลงคือมาคือเมื่อกี้นี่คือแล่นไปพุ่น
อืม
เป็นในไหนคือมา
แต่หน่อยตกแล้วฮะ
เรา บ่จอย
ฮะ
มันเพิ่งเว้าข้อยอยากเบิ่งโทรศัพท์บ่จอย
ว้าวนี่ มันก็เบิ้งนี่เลยนะ
อืม
ก็ชีว่าได้แล้วก็เบิ้งเลย
ขนาด ขนาดโทรศัพท์มันอันนั้นแท้ๆชุมเจ้ายังบ่มีเงินเติม
มันบ่มีสัญญาณ
ไปทางนั้นก็มีสัญญาณ ไปทางนี้ก็บ่มีสัญญาณอีก ไปทางนั้น
มื้อนี้ลมมันผัดแฮงมันบ่มีสัญญาณมื้อใหม่
อืม
ไปหาเงินค่าเสียค่าไฟเนาะ
โอ้ย
เนาะน้องมันมี
ลูกว่าพอเพิ่งว่าเขาจะซื้อให้ลูกขอโทรศัพท์
พอว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้ลูก
อืม
อ่า
พอเพิ่งเว้า
โอ้ยมันเป็นน้ำได้เนาะ
ไปใช้นั่นน่ะ
ลูกบ่อยู่ก็ลูกบ่พาไป
ลูกบ่อยู่บาน
ห่วยลูกก็ไปโอ้ยไปกันหมดเตือนบาทหนึ่ง
แล้วบัด
ไปแล้ว
เอาไหมเอาไม้มาก่อน เอาไม้ก่อน
อืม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 
มามา
เอาลูกไปแล้ว
เดี๋ยวลอยคือไปแบบนั้น
เอฟเอฟ
ลูกเอฟบ่เห็นบ่ฮะ
อืมให้นางดอยเดือด
ไปโลดไปกินของ
นางดอยเดือดได้บัน
มาเด้อบาด
เป็นหยังคือเดือด ฮะ
บ่ได้ดู
ฮะปลา
ในแจ้งอยู่บ่นี่
หัวเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องไงเนาะ <coughs> ลอยลอยเฮ็ดพี่น้องไงเนาะไอ้เกิงจอบลอยพี่น้องไง
ไปแล้ว
ไอ้เกิงจอบลอยเฮ็ดแล้วเราต่อตัวนี้ออกมา เพื่อให้มันเน็ตมายังอันนี้ อันนี้บ่บ่ตอกเล็กตะปูไอ้เกิงเอ้ยเนาะ
ร้อยเอาไม้มาให้บ่าวลาวก่อน
มันดกเด็กดกเด็กอยู่
เอาไม้มาให้บ่าวลาว
อืมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอมันกว้างมันขังเอาสังกะสีขังเลย มือมืออันมือว่าเวียงบอกมื้อนั้นน่ะว่าอ้ายสิเอาอ้ายบ่ให้ว่าสังกะสีนคือบ่เอาสังกะสีค้างไอ้เกิงอ้ายสิเอาอ้ายบ่ให้ว่า อืมยังเดืออยู่เลยสังกะสีเราก็ไม่เราก็ยังบ่ได้เก็บ ยังบ่ได้เมียน ยังบ่ได้เมียนหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ลบ
ได้เห็นเอาแล้วเนาะ
มาหยังบัดนี่
เอาแท้
คือมานั่งอยู่พี่บัดหึ
ลูกบ่อยู่
ลูกบ่อยู่เห็นอะไรจังให้มันอยู่
จักเลย
จากมักนั่งแบบนี้บ่เอาเตียงมาพี่อันหนึง มันเบิดยามผลเลย
เตียง
พอได้นั่งเตียงต้น
ไปเอาแม่เตียง
ไผเอาไป
อยู่เฮ้ยแล้ว
ผัวจะเอาไปกับไผ
ไปก็เลยลูก
กับลุงลุงจะมาบ่
โจ
เออคุณเพลงนางลงจะดีดุคือไปคือไปนุ่งส่งทางปีนให้ลูกนะฮะ
มันนุ่งเอง
นุ่งเองบ่บ่จักทางปีนบ่ทางปีนบ่
แพ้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 
ไข่บ่บ่สำบายบ่คือว่าแนวใด
เตีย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 เอ็นแม่ฉลาม
บุญมีบุญมี บุญมีพี่พี่พี่เดี๋ยวเบิ่งป้าลุงพี่เป็นยังอะนะ
อ่า
เป็นยังอะนะฮะเป็นยังอะนะบ่ฮะหงุดหงิดอารมณ์บ่จอยบุญมีบอก
อารมณ์บ่ดี
อารมณ์บ่ดีบ่
อืม
อืม
เป็นในได้อย่างอารมณ์บ่ดีนะ
เด้มาเจ้ามาเด้อเจ้าว่าผัวเจ้ามาไปยัง
นี่จ้ะ
เด้มามาเด้อมันบ่ได้ไปบ่มัน
มันนี่บ่มีสัญญาณดอกหลายสัญญาณบ่ให้
<coughs> สัญญาณบ่แห้งบ่มื้อนี้น่ะ
มันมันเบิ่งบ่ได้
เออบ่จ้อยเอาโทรศัพท์ให้เบิ่งโดยจากเบิ่งบ่
เออ
ยังบ่
โอ้ย
มันบ่มีสัญญาณได้มันในลมพัดในมันบ่เบิ่งบ่ได้คอยเปิดก็ยังบ่ได้ มันติติว
จักหน่อยสิอันเบิ่งโทรศัพท์แล้วสิบ่อยากเฮ็ดหยังแฮงสิอันนั้นน่ะ
มันเป็นอะไร
ฮะ
มันเป็นหยัง
เฮ้ยอันหวาแฮงสิบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
เราเบิ่งเอื้อยแล้วเมื่อวานนี่
ฮะ
เราเบิ่งสาวพรวิไลเว้ากับบ่นุ่งเมื่อวาน
บ่ เจ้าคิดเนี่ยเห็นมีความคิดเห็นอะไรเอื้อยจะเว้าไปซั่นกับเพิ่น
ไป
ชาวพรวิไลเว้ากับบ่นุ่งจะมีความคิดเห็นอะไร
บ่นุ่งเว้าบ่เอื้อยข้อยเว้า
เว้าในใด
เออบัดนี้น่ะในในความคิดเจ้าเจ้าคิดเห็นอะไร
ข้อยคิดเห็นบ่นุ่งให้
บ่นุ่งให้
โดย
เออแต่เจ้าเสียใจอยู่บ่
ข้อย
ฮะ
ข้อยเสียใจ
เจ้า เจ้าน่ะเสียใจอยู่บ่เอื้อยเว้าแบบนั้น
เสียใจเด้อ
เสียใจอยู่บ่จักอยู่บ่เสียใจน่ะ
อืม
ฮะอืมเอาเตียงมานั่งพี่บ่
โดย
ไปหามาเตียงมานั่งพี่เนาะ
น้องลอยไปเฮาเดือนก็ไปหามรถเจ้า
ไป
โอ๊ยมันหนักเด้อขอเด้อ
แบกเด้อกับบุญเพ็งน่ะคนละเบื้อง
โอ้ยเด้อ
เบรกนี้คันอยากเบิ่งนะ
อ้าข้อย
เบิ่งแนวใดมัน
มา
เอาแล้ววันนี้นั่งลอยเลือดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาข่อยบ่ได้มามื้อเดียวก็เดือด
มันบ่มีสัญญาณ
เป็นหยังคือเดือดฮะฮะ
มันบ่มีสัญญาณอยากเบิ่งเลย
บ่น้องลอย
ข้อยอยากเบิ่งบ่าวน้องให้
อยากเบิ่งบ่นุ่งให้อยากเบิ่งเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่ให้ซะ
ข้อยนี่บ่ให้
เนา
ข้อย
เดี๋ยวเรามาจะหน่อยเด้อให้เราให้ให้เบิ่ง
บ่ ไผ
บ่นุ่งเราสิมาอยู่
แล้วให้ให้
อืม
สิมาอยู่
อืม เราว่าสิมาให้ให้น้องร้อยเบิ่ง
เออเจ้าอยากเบิ่งเนาะบ่ต้องเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
เออ
เอาของแท้โลด
มันว่าว่าอะไรบ่ยัง
ฮะ
เอื้อยข้อยว่าอื้อพอถ่ายพอถ่ายบ่มีเงินบ่มีคำถ่ายเฮ็ดหยังบ่มีเงินบ่มีคำเอาบ่มีให้ของกินเอามาให้ มีของกินใครแน่อันนี้เงินคำก็บ่มีสิถ่ายเฮ็ดหยังโอ้ยข้อยบ่ถ่ายข้อยบ่ถ่าย เอื้อยข้อยเว้าแบบนั้น
เดี๋ยวจะว่าแบบนั้น
บ่แม่นเจ้าบ่เว้านี่นะ
โดย โอ้ยข้อยบ่ได้เว้าข้อยข้อยบ่ได้เว้าเจ้าเด้อ
เจ้าบ่ได้ให้บ่ไผมาถ่ายบ่มีนะให้กะ
บ่บ่ได้หายก็
ถ่ายรถบ่
ถ่ายโลดอยากถ่าย
อืม
ข้อยนี่บ่
ข้อยข้อยบ่ได้ว่า
เออ
ข้อยเราเอาลัดไว้ก่อนนะนะ
เอื้อย เอื้อยข้อยได้เว้าอันนี้ข้อยเห็นได้ตั้งแต่ชับเป่านงให้ข้อยว่า
อืม เพื่อจะเว้าเนาะ อืม
มันลงไปกู้ไปสเต็กแล้วนี่
อืม